คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนําเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการาคาาคะเนนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ประจำวันพุธที่1มกราคม2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยต่างครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับแนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่2นะครับชุดเจ้าวันนี้ครับจัดไป020507252757แอดชอบส่วนตัวที่25ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ